ยืนดูพี่ต่อใกล้ๆค่ะ แล้วก็ยืนดูพี่โบใกล้
เอ่อรูขุมขนกระชับ
ๆ
ผม
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ ตากล้องเหรอ
ต่อ
พี่ต่อกับพี่โยค่ะ
ชิดซ้ายหมายถึงว่าต่อธนภพชิดซ้ายเลยเทียบ
เที่ยวก็ไม่ได้
มาครับเริ่มกันที่รางวัล Platinum Award Wrinkle Relaxer สองพันยี่สิบสี่ ครับ ขอแสดงความยินดีกับกังนัมคลินิกครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะกับกังนัมคลินิกค่ะ
หันมาด้านหลังอ้าวมีอีกหนึ่งรางวัลเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่แล้วครับ รบกวนหันไปด้านหลังนะฮะเพราะว่าได้อีกรางวัลครับ ยินดีด้วยนะครับ
รับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ กับ สาม รางวัลของเรานะคะ ให้คุณหมอบอกดีกว่าว่าได้รางวัลไหนบ้าง
อันนี้นะคะก็จะเป็น Dermal Filler นะคะ ได้รางวัล Platinum ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็น Wrinkle Relaxant หรือว่า Botox นะคะ เป็น Platinum ค่ะ
อันดับ สาม นะคะ เราได้เป็นรางวัล
Sapphire ครับ ซึ่งเป็นรางวัลรวมของทั้ง Botox แล้วก็ Filler นั่นเองครับ
ก็คือได้ทั้ง Botox ได้ทั้ง Filler แล้วก็ได้แบบรวมด้วย
คือจริงๆวันนี้เอาหมอเยอะเพราะเอามาขนรางวัลมาค่ะ
เอามาขนรางวัลจริงๆ เพราะว่าเราได้ทั้ง สาม รางวัลนะคะ ถึงขึ้นไปรอบเดียวแต่รับ สาม รางวัล
ยืนนานมากค่ะกว่าจะได้ลง
เมื่อกี้ถามคุณหมอหน่อยคือยืนกันนานมากเมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นไงคะเหงือกแห้งไหมคะ
เหงือกแห้งเลยค่ะกว่าจะรับครบ สาม รางวัลนะคะ
คือหันทั้งหมด สาม รอบ สองสาม รอบ หันหน้าหันหลัง
เราเยอะจริงๆวันนี้